สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์ตามคำขอนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับไม่พ้นเรื่องราวของแกเรตเบลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้แฟนสเปอร์นะครับเราจะไม่รู้รายละเอียดเลยว่า เบลมาในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรติดตัวมาด้วย แน่นอนครับไม่ใช่ทรัพย์สมบัติอะไรหรอกแต่เป็นเรื่องราวของความพร้อมในการลงสนามนะครับส่วนเซร์คิโอ เรกิรอนก็เช่นกันว่าประเด็นสำคัญน่ะ ในเรื่องของสัญญาการซื้อกลับ ซื้อกลับในราคาที่เท่าไหร่แน่นะครับก็ต้องถามโจนาธานบาร์เน็ตนะครับซึ่งเป็นเอเย่นของเบลนะครับแล้วก็ต้องทราบรายละเอียดของมาดริดด้วยว่าเขาเจรจากันอย่างไรนะครับรวมถึงนะครับโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของสเปอร์ความพร้อมล่าสุดเนี่ยจะจัดตัวยังไงเบลลงได้เลยหรือเปล่านี่คือเครื่องหมายสำคัญนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์กันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็วันนี้นะครับเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเริ่มแข่งขันเวลาประมาณ 18:30 น.หรือ 6:30 น.ตอนเย็นนะครับก็คู่แรกเป็นเอเวอร์ตันเจอกับเวสต์บรอมนะครับน่าดูมากผมรู้สึกว่าเอเวอร์ตันนี่น่าติดตามมากๆเลยฟอร์มทีมนี้นะครับแล้วต่อด้วย 3 ทุ่ม ลีดเจอกับฟูลแลมนี่ก็น่าดูลีดกลับไปเล่นในบ้านน่ะ นัดที่แล้วไปยิงลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์ครับ3ลูกนะครับเล่นในบ้านจะเจอกับฟูลแลมฟูลแลมก็เหนื่อยหน่อยนะครับส่วน 5 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้แมนยูนะครับนัดแรกเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับไม่มีลุคชอไม่มีพอพ็อกบา อาจจะไม่มีเมสันกินวูดด้วยโทษวินัยนะครับก็ต้องดูเนาะว่าแมนยูลุ้น3แต้มเดอะบิ๊กนำทัพนะครับส่วนตี 2นะครับก็จะเป็นอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวสต์แฮมฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาร์เซนอลในบ้านเนี่ยโอบามายองเนี่ยเตรียมใส่สกอร์ได้เลยนะครับก็ลุ้นสนุกแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันเสาร์นะครับส่วนโฟกัสวันพรุ่งนี้เลยนะสเปอร์ครับแข่งขันเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับสเปอร์จะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับความพร้อมล่าสุดของทั้ง2ทีมเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมพูดละเอียดเลยนะ ก็ทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยการเล่นในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแน่นอนครับเขาจะเล่นดีมากโดยเฉพาะเปียร์ฮอยเบิร์กนะครับกลับไปเยือนถิ่นเก่านะครับก็ในนัดนี้นะครับ ใครจะยิงประตูแรก ในสื่อต่างประเทศเนี่ย เขาคาดการณ์กันไว้นะครับว่าแดนนี่อิงส์นะครับที่ฟอร์มฮอตมากในเวลานี้เนี่ยจะยิงประตูแรกนะครับส่วนทางฝั่งสเปอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นซอนโฮมินหรือไม่ก็แฮร์รี่เคนนะครับที่จะยิงประตูแรกเหมือนกันนะครับก็เรามาดูนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงนะครับทางฝั่งเอาใครก่อนนะเจ้าบ้านก่อนเนาะ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับผู้รักษาประตูเป็นแมคคาที่นะครับคู่เซนเตอร์เป็นเบอร์นาเล็กกับสเตเฟนนะครับแบ็คขวาเป็นคายวอลเกอร์ปีเตอร์สครับก็แบ็คซ้ายเป็นเบอร์ทรานนะครับคู่กลางเป็นรูเมรูนะครับจับคู่กับวอตส์พาวนะครับ ปีกขวาเป็นเดอจินโปปีกซ้ายเป็นโอบาฟิมี่นะครับหน้าเป้าเป็นอิงกับอดัมนะครับก็ถือว่าเซาท์แฮมป์ตันนี่ทีมเวิร์กสุดยอดนะครับรับพาสเซลฮัตเทิลนี่สุดยอดจริงๆนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เบลลงสนามไหมนะครับคำตอบคือยังไม่ลงนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งสเปอร์ทีมเยือนนะครับพิโกยูริสเป็นผู้รักษาประตูนะครับอีริกไดเออร์จับคู่กับอันเดอร์ไวเรลนะครับคู่เซนเตอร์นะครับปีกขวาเป็นแมตต์โดฮัตตี้นะครับปีกซ้ายเป็นเรกูรอนแบ็กซ้ายเป็นเรกูรอนคือเรกูรอนมีความฟิตนะครับลงสนามได้ทันทีเลยนะครับมูรินโญ่ใช้งานทันทีในสื่อบอกไว้ประมาณนี้นะเบลยังใช้งานไม่ได้เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาเล็กน้อยคาดการณ์ว่าเดี๋ยวผมบอกเรื่องของเบลในข่าวนะครับ คู่กลางเป็นฮอยเบิร์กกับวิงส์นะครับ สามประสานแนวรุกเป็นซองฮงมินโลเซโซแล้วก็ลูคัสมูล่าหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ดูดีนะเนี่ยสเปอร์จัดชุดนี้มานะครับมีเลกูรอนเนี่ยกำลังฟิตกำลังพีคด้วย มาเล่นทีมใหม่น่าจะแบบ น่าลองนะครับก็ ดูจากผู้เล่น2ทีมแล้วเนี่ยผมว่า ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับแต่ว่าสำนักข่าวต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสถิติการย้อนหลังนะครับทุกอย่างต่างประเทศเขาวิเคราะห์มาหมดแล้วนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับทำนายผลการแข่งขันคู่นี้ไว้ว่าสเปอร์นะครับจะบุกมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้2-1นะครับสเปอร์จะบุกมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้2-1นะครับเป็นการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับก็ตามนี้นะครับดูฟุตบอลนะครับปราศจากการพนันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของข่าวสโมสรสเปอร์กันบ้างนะครับวันนี้นะผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์เนี่ยจะติดใจ เพราะว่าเรื่องราวรายละเอียดนะครับทุกอย่างเลยที่สเปอร์มีอยู่ตอนนี้ที่เป็นข่าวอยู่นะครับวันนี้ดูกันวันนี้ได้สัก2วันได้เลยนะครับเรื่องราวที่1นะครับเป็นเรื่องราวของโชเซ่มูรินโญ่นะครับ แดนนี่มิลส์ครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะว่า ถ้าโชเซ่มูรินโญ่ ต้องอำลาทีมไปใครควรมาคุมทีมสเปอร์นะครับแดนนี่มิลนะครับก็ยกตัวอย่างนูโน่ เอสปิโนโต ซานโต ผู้จัดการทีมของวูฟแฮมตัน ว่าเขาคือคนที่เหมาะสมมาคุมทีมใหญ่ ตามรายงานนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอสปินาโตซานโตเนี่ย เป็นคนที่มีบุคลิกพิเศษ คือเขามีทีมที่เล็ก แต่เขาอะดึงศักยภาพนักเตะ ได้อย่างสุดยอดนะครับแต่สเปอร์เป็นสโมสรที่ใหญ่ รูปแบบการจัดตัวการจัดทีมเนี่ยจะต้องมี อย่างน้อยอะ2มิติ3มิติเลยความหมายก็คือมันต้องมีทีม A ทีม B เผลอๆมีทีม C ด้วยนะครับเพราะว่าเขาว่าทีมใหญ่กว่าไงนะครับแต่ในทางกลับกันเดนนี่มิวมองว่า ถ้า ซานโต้เนี่ย เขามาคุมสเปอร์เนี่ย ผลงานน่าจะดีกว่ามูรินโญ่นะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะเขาพูดประมาณนี้นะว่ามูรินโญ่เนี่ยถ้าออกจากสเปอร์ไปแล้วเนี่ย ตัวของนูโน่เอสปินิโตซานโตเนี่ย ควรจะมาคุมสเปอร์ต่อนะครับแต่ในทางกลับกัน ผมเชื่อว่านะมันคนละเรื่องกันเนาะการบริหารงานสโมสรใหญ่กับสโมสรเล็กนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับความเห็นของสโมสรสเปอร์มีออกมาด้วยนะผมว่ามันเป็นความเห็นที่ดีเลยแหละว่า นูโน่เนี่ยทำงานได้ยอดเยี่ยมนะกับวูฟแฮมตันแต่ในทางกลับกันเนี่ยความน่ากลัวในการใช้ทรัพยากรเพียงเล็กน้อยของเขาเนี่ยกับการดึงสิ่งที่พิเศษจาก นักเตะของวูฟนี่สุดยอดจริงๆแต่เขาจะต้องเจอปัญหาแน่นอนในแง่ลบในกรณีที่มาคุมทีมใหญ่อย่างมูรินโญ่คือความหมายคือทีมใหญ่มากๆอ่ะ ต้องการผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์ครับก็ดูเอเวอร์ตันเป็นตัวอย่างนะครับอันเชลติมาเนี่ยมิติทีมเปลี่ยนทันทีเลย แม้กระทั่งโมเมนตัมของทีมนะครับกลายเป็นทีมที่น่าจะลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสำหรับเอเวอร์ตันนะครับก็ประมาณนี้นะผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเรื่องราวของ มิวกับมูรินโญ่นะครับเขาไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวประเด็นใหญ่เลยเมื่อวานนี้นะครับเรื่องราวของการมาถึงของแกเรตเบลนะครับก็ยืนยันด้วย Twitter นี้นะครับที่แฟนๆเนี่ย ต้อนรับแกเรตเบลและเซลคิโอเลกุลอนนะครับเรื่องราวที่มาที่ไปก็คือการที่เบลเนี่ยบินเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของสโมสรสเปอร์ครับมาอันนี้เป็นภาพที่ขับรถมาที่สนามซ้อมนะครับไม่กี่นาทีเองนะครับมาที่ฮอสเปอร์เวย์นะครับมาที่ฮอสเปอร์เวย์เนี่ยก็จะเห็นตากล้องเนี่ยเขาจับภาพที่ลงฝึกนะครับก็เบลก็เข้ามาทักทายกับแฟนบอลสเปอร์นะครับแล้วก็ แน่นอนครับเขาเป็น นักเตะใหม่ของโจเซ่มูรินโญ่นะครับก็ยังไม่ได้ลงสนามเบลนะส่วนเซคิโอเลกุลอนเนี่ยได้ลงแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมยืนยันด้วยวิดีโอว่ามาถึงสนามนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกเรตเบลกันบ้างนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่าขั้นตอนการตรวจร่างกายที่มาดริดนะครับมันมีรายละเอียดอย่างนี้ครับว่า เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของสโมสรสเปอร์นะครับได้เดินทางไปตรวจแกเรตเบลตรวจความเรียกตรวจร่างกายนะครับพบว่าเบลนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับก่อนที่จะมาถึงสนามฝึกซ้อมของสเปอร์นะครับก่อนขึ้นเครื่อง แต่สำนักข่าวต่างประเทศอย่างมาก้านะครับยืนยันว่าสเปอร์เนี่ยให้ผ่านนะครับเพราะอะไรเพราะเบลเนี่ยได้รับบาดเจ็บแบบไม่สามารถระบุรายละเอียดของการเจ็บได้ มันเจ็บแปลกๆผมว่านะแต่ว่าผ่าน ไม่ได้เป็นการเจ็บที่ข้อต่อหรืออะไรที่มันแบบร้ายแรง อย่างเงี้ยผ่านได้นะครับนี่คือการตรวจร่างกายถึงผ่านไงที่สเปนนะครับก็เซร์คิโอ เรกิรอนนี่ผ่านฉลุยเลยพร้อมที่จะลงสนามนะครับการตรวจร่างกายนะครับนี่คือผลนะส่วนจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บินนะครับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของสโมสรสเปอร์เนี่ยไปรับเบลกับเรกิรอนมาทันทีนะครับแล้วก็บินมายังสนามบินลูตันนะครับพอลงสนามบินได้เขาก็ไปที่สนามซ้อมเลยนะครับแล้วก็ การคาดการณ์เนี่ยก็คือเบลเนี่ยจะยังไม่สามารถลงฝึกซ้อมได้นะครับเบลเนี่ย อายุ 31 ปีแล้วนะครับก็มาจากเซาท์แฮมป์ตันในปี 2550 นะครับแล้วก็ไปอยู่กับเรอัลมาดริดสถิติโลก 85 ล้านปอนด์ในปี 2013 นะครับตอนนี้กลับมาอยู่กับสเปอร์อีกครั้งนะครับทีนี้เนี่ยเบลจะกลับมาลงสนามให้กับสเปอร์ในช่วงเวลาไหน คำตอบก็คือเบลจะต้องลงการฝึกซ้อมแบบเข้มข้นนะครับในเดือนหน้า วันนี้วันที่ 19 นะอีก 11 วัน เบลต้องวันนี้ต้องพัก อาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถระบุได้นี่นะครับ ต้นเดือนหน้าเพิ่มระดับความฟิตของเบลนะครับ แต่ว่าหลายๆฝ่ายเขามองว่ามันช้าไปหรือเปล่านะครับแหล่งข่าวทั้งหมดมาจาก Daily Mail นะครับก็ตามนี้นะครับสรุปเรกิรอนพร้อมลงสนามนะครับแล้วก็เบลเนี่ยเดือนหน้าเพิ่มระดับความฟิตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โจนาธานบาร์เน็ตนะครับว่าในดีลของแกเรตเบลเนี่ย Official ได้หรือยังนะครับก็ผมเชื่อว่าเย็นนี้นะ น่าจะก่อนที่สเปอร์จะแข่งเนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีให้กับเป็นขวัญกำลังใจก่อนว่าสโมสรสเปอร์นะครับโจนาธานบาร์เน็ตได้บอกนะครับว่าการย้ายของเบลกับมาดริดเนี่ย การยืมตัวนะ น่าจะประสบความสำเร็จได้แล้วในเวลานี้นะครับก็ รอสโมสรเนี่ย Official แต่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับ ไม่ยอม นำเสนอข่าวเบลแม้แต่นิดเดียวนี่นะครับเบลถึงไม่ชอบใจสิ่งนี้เลยนะครับรายงานระบุนะครับว่าการยืมตัวเนี่ยสเปอร์นะครับจ่าย ค่าเหนื่อยของเบล 40% มาดริดจ่าย 60% โอเคนะครับแบบนี้ win-win เลยนะครับสเปอร์จ่ายแค่ 40% เท่านั้นของ 650,000 ปอนด์ ลองคูณเองนะครับผมไม่ได้คูณนะก็ลองคูณเองดูว่าสเปอร์จ่ายเท่าไหร่ 40% ของ 650,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็แน่นอนครับ โจนาธานบาร์เนตบอกนะครับก็จะมีการ เขาเรียกว่าไงอะ โอ้ย เหตุการณ์อีกแค่ผมลืมพูดไม่ได้เลยบาร์เนตเปิดเผยนะครับว่าเบลนะครับไม่ได้อำลาสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ เบลไม่ได้แถลงการอะไรเลย ในการอำลาสโมสรเรอัลมาดริดในครั้งนี้คือมาเลยอ่ะ หักเลยนะครับ คือเบลได้รับการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องคือบาร์เนตพูดอย่างนี้เลยนะ พูดว่าเบลอะตอนนี้อยู่ในลอนดอนแล้วเนี่ยเขาไม่คิดที่จะออกแถลงการใดๆ เพื่อบอกลาเรอัลมาดริด ชัดเจนตามนี้นะครับทีนี้ความเห็นของสโมสรสเปอร์ออกมาเหมือนกันว่า เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเบลไม่พอใจมาดริดเนื่องจากวิธีปฏิบัติต่อตัวของเขากับสโมสร เขาคว้ารางวัลต่างๆให้กับสโมสรมานะครับคือความหมายของเบลคือเบลเนี่ย เขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะเขาก็พามาดริดคว้าแชมป์นะครับ มากมายเหมือนกันแต่มาดริด ปฏิบัติเหมือนกับนายจ้างลูกจ้างที่เขาไม่เป็นธรรมนะครับก็ตามนี้นะครับไม่ถูกกันละตอนเนี้ยก็คือไม่ลาละฉันมาเลยหักเลยตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวหลังจากนี้นะ พอสเปอร์มีเบลเนี่ยผมเชื่อว่าสเปอร์จะเป็นอีกหนึ่งระดับ2ระดับเลยก็ได้ นะครับในกรณีที่เบลเทพขึ้นมาเนี่ย ใครหยุดเบลได้อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ในทางกลับกันนะครับการ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของสเปอร์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับดูตามภาพนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นฮิโกยูริสเหมือนเดิมคู่เซนเตอร์เป็นอัลเดไวเรลกับแจงกองก้า แบ็คขวาเป็นโดตี้แบ็คซ้ายเป็นเซลชิโอเลกุลอนนะครับ โฮนิ่งบอลเป็นฮอยเบิร์กคู่กลางเป็นเอนดอเมเล่กับโรเซโซนะครับสามประสานแนวรุกนะครับจะกลายเป็นเบลเคนแล้วก็ซอนฮอนมิน ซอนฮึงมินเนี่ย อาลี่ไปไหนอาลี่ผมอะ มาอยู่กับลิเวอร์พูลไหมล่ะ <laughs> ก็อาลี่นะครับก็จะเป็นตัวสำรองทีนี้ข่าวของอาลี่ก็มีเนาะ นี่คือการ line up 11 ผู้เล่นตัวจริงตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นละ ผมเชื่อว่าแฟนสเปอร์เนี่ยพอเจอข่าวดีปุ๊บ การที่เราได้ฟังความเห็นของบรรดากูรูนะครับหรือคนที่มีประสบการณ์นะมันหนึ่งสร้างกำลังใจได้แล้วมันก็ทำลายกำลังใจได้เหมือนกันแต่วันนี้ลองฟังดูนะครับว่าทีมเชอร์วูดนะครับอดีตนักเตะสเปอร์ได้พูดถึงการมาของเบลนะครับว่า เหมือนกับ มูรินโญ่ เลือกเซ็นสัญญากับซามูเอลเอโต้ หรือซาลาตันตอนอยู่แมนยูพอนึกออกไหมครับ ซาลาตันมาเนี่ยแมนยูเปลี่ยนเลย เป็นอีกระดับหนึ่งทันทีนะครับก็ถือว่าสเปอร์เนี่ยเมื่อก่อนนี่ดูไม่ดีนะแต่พอมีเบลกับเซลคิโอเลกิรอนมาเนี่ยสเปอร์ไปอีก2ระดับ3ระดับเลยนะครับคือยกระดับทีมได้อย่างน้อยนักเตะในทีมก็มั่นใจมากขึ้นแต่ว่า ขุมกำลังของสเปอร์เราเนี่ย คือไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับการเล่นในสนามอาจจะเป็นอีกระดับหนึ่งก็ได้นะเพราะว่านักเตะฮึกเหิมแล้วไงเฮ้ยเบลมาแล้วนะอันนี้เซลคิโอเลกิรอนมานะ ไปอีกระดับหนึ่งนะครับนี่คือความเชื่อนะว่ายิ่งเบลลงสนามเนี่ย แน่นอนครับ คู่แข่งต้องกลัว เบลไม่ธรรมดานะครับชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงของสเปอร์ที่ผม line up ไปนะ ซอนเคนเบลโอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเร็วๆทั้งนั้นเลย สนุกเลยเกมรุกสเปอร์นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็พูดแบบแฟนสเปอร์จะอาจจะอยากเห็นนะเนาะแต่เบลต้องเดินหน้านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไมเคิลดอสันกันนะครับดอสันได้พูดถึงการกลับมาของแกเรตเบลนะครับว่า ผู้เล่นที่ดีที่สุด การที่ดอสันพูดลักษณะอย่างนี้นะครับว่าเขาดีใจนะที่เบลกลับมาและเบลเนี่ยจะสร้างความแตกต่างอะไรหลายอย่างให้กับสเปอร์เนี่ย ไปอีกระดับหนึ่งได้นะครับดอสันเองเนี่ยเห็นว่าในช่วงระยะหลังเนี่ยเบลเนี่ยการที่เบลไม่ได้มีโอกาสลงสนามนะครับ เบลอะมีอะไรที่ดีมากกว่านั้นอีกนะครับและเขายังคงเป็นทรัพยากรที่ เอาตรงๆเลยมีคุณค่ามหาศาลกับสเปอร์นั่นเองนะครับเอาความเห็นของดอสันสั้นๆพอนะครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของแอนดรอส ทาวสันกันนะครับแอนดรอส ทาวสันเนี่ย เขามองว่าเบลเนี่ยกลับมาในฐานะฮีโร่ การกลับมาของเบลเนี่ยทุกคนดีใจเนาะ ว่าแข้งวัย 31 ปีเนี่ยเป็นขวัญใจของทุกคนนะครับแอนดรอส ทาวสันเนี่ยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเนาะในสมัยที่เล่นด้วยกันเนี่ย ทาวสันเล่นให้กับคริสตัลพาเลซอยู่นะครับแต่เขามีความสุขนะที่ได้เห็นเบลกลับมานะครับและเขาคือฮีโร่ตัวจริงของสเปอร์ สั้นๆแค่นี้สำหรับ แอนดรอส ทาวสันนะครับ เรามาต่อกันที่รายละเอียดนะครับที่ผมเป็นประเดิมที่ผมเกริ่นนำไปนะครับวันนี้ข่าวสเปอร์นี่ถึงครึ่งชั่วโมงป่ะเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะครับก็ ประโยคการซื้อคืน เซลคิโอเรกุรอนมีจริงหรือไม่นะครับคำตอบคือมีจริงครับ การซื้อคืนหรือการเซ็นสัญญานักเตะแบบยืมตัวมาของสเปอร์ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นดีลของเบลซึ่งสเปอร์จ่ายค่าแรง 40% จบไปแล้วนะครับส่วนทางฝั่งเซลคิโอเรกุลอนนะครับก็เป็นการเซ็นสัญญาในราคาประมาณ25ล้านปอนด์นะครับ นี่คือดีลของเซลคิโอเรกุลอน แต่คำถามสำคัญคือประโยคการซื้อคืนมีจริงครับสโมสรเรอัลมาดริดสามารถซื้อคืน เซลคิโอเรกุลอนได้ในราคาประมาณ35ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะซื้อได้ในหน้าร้อนในอีก2ปีข้างหน้า แต่ว่าผมไอตัว2ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าอันเนี้ย มันไม่ได้สำคัญมากกว่าราคาที่ถูกระบุไว้แล้วคือ35ล้านปอนด์นะครับซื้อกลับได้ในราคา35ล้านปอนด์ส่วนจะซื้อปีไหนเนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากเลย การมาของเซลคิโอเลกุลอนทำให้ไลอันเซซิยงนะครับต้องถูกปล่อยให้ยืมตัวทันทีนะครับก็สรุปนะครับประเด็นสำคัญมีจริงนะครับซื้อคืนได้ในราคา35ล้านปอนด์แต่ผมเชื่อว่าต้องอย่างน้อย2ปีแหละสเปอร์ถึงจะยอมขายนะครับคือต้องตกลงกันนะปีหน้าซื้อกลับเลยก็มันก็กำไรอยู่เนาะแต่สเปอร์ได้กำไร10ล้านปอนด์ก็โอเคอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่ การขายนักเตะออกไปนะครับคืนนี้สเปอร์เนี่ยต้องวางแผนขายนักเตะแล้วล่ะเพราะว่าเรกิลอนกับเบลมาเนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะจ่าย 40% ก็ตามนะครับค่าแรงของเบลนะ ทีนี้เนี่ยพูดถึงใครจะถูกขายบ้างเมื่อเบลกับเซคิโอเรกิลอนมา 1. ดานิโรสครับ 2. ฮวนฟอย 3. เปาโลกาซานิก้า 4. เซิร์กโอริเย 5. ไรอันเซซิยง นี่คือ 5 รายชื่อนักเตะที่สเปอร์ต้องการขายนะครับก็ แน่นอนครับมันเป็นเรื่องของ การหมุนเวียนนักเตะนะครับก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮวนฟอยนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยโชเซ่มูรินโญ่ได้แจ้งให้กับฮวนฟอยแล้วนะครับว่า เขาหมดอนาคตกับสเปอร์แล้วนะครับซึ่งฮวนฟอยเองเนี่ย แน่นอนครับเขาทราบดีว่าเมื่อหมดอนาคตกับสเปอร์เนี่ย ทีมอื่นที่สนใจอยู่มีอย่างน้อย3สโมสรนะครับมีบาเลนเซียนะครับที่เมื่อซัมเมอร์นี้สนใจนะครับแล้วก็สโมสรไหนอีกนะ ก็จะเป็นสโมสร เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตอ๋อบาเลนเซียขอยืมตัวฮวนฟอยแต่สเปอร์ไม่เอานะครับเมื่อซัมเมอร์นะคราวนี้ ก็จะเหลือสโมสรไหนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ เว้นอเวออกไป เอ๊ะเมื่อกี้ผมยังเห็นบรรทัดนี้อยู่เลยเอาเป็นว่ามีอยู่3สโมสรนะครับที่จะเซ็นกับเบลฮวนฟอยไปเลยนะครับก็ตามนี้นะครับยังไงฮวนฟอยก็ต้องย้ายทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้รักษาประตูดาวรุ่ง อัลฟี่ไวแมน อัลฟี่ไวแมนคือใครนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับสวมเสื้อหมายเลข 41 อายุ 21 ปี สูง 189 เซนติเมตรหนัก 84 กิโลกรัมนะครับก็ผู้รักษาประตูคนนี้นะครับสเปอร์ต้องการที่จะปล่อยให้สโมสรในลีกวันและสโมสรในลีกทูยืมตัวไปนะครับคือการที่อัลฟา ไวแมนนะครับได้ลงสนามบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาฝีมือของตัวเองนะครับก็ 2-3 ปีนะครับได้ฝึกกับฮิวโกยูริสและปาโลกาซานิก้าไวแมนมีประสบการณ์อย่างเพียงพอที่จะต้องใช้จริงในลีกวันละนะครับตอนนี้คำถามสำคัญคือ มีโจฮาร์ทเข้ามาอีกอะไวแมนไม่มีอนาคตละตอนนี้นะแล้วก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้ตัวเป็นการันตีตำแหน่งตัวจริงนะครับฉะนั้นไวแมนจะเลือกสโมสรไหนเนี่ยสเปอร์กำลังเปิดรับข้อเสนอในการยืมตัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอชกันนะครับบอกแล้วสเปอร์มีครึ่งชั่วโมงวันนี้ทุกข่าว ละเอียดเป๊ะนะครับ มาริซิโอ โปเชติโน่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเป็นเวลา10 เดือนแล้วที่เขาออกจากสเปอร์นะครับคือหลังจากที่พอชออกไปเนี่ยมูรินโญ่ก็มาทำทีมใหม่ทันทีในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็หลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพอชได้บอกนะครับว่า ในส่วนตัวของผม ผมมีความสุขกับช่วงเวลานี้มาก ผมไม่ใช่คนที่จะมานั่งร้องไห้กับเรื่องราวเก่าๆ ในเรื่องของฟุตบอลที่มันผ่านไปแล้ว ชีวิตของผมในตอนนี้เนี่ยห่างจากวงการฟุตบอลมาได้ระยะหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าผมมีความสุขกับการพักผ่อนกับครอบครัวและผมก็รู้ดีนะครับว่าฟุตบอลนี่มีความสำคัญต่อชีวิตของผม มีความสำคัญกับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับแน่นอนเรารักฟุตบอลนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมกับในชีวิตของเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการพักผ่อนนะครับและพร้อมที่จะ คืออนาคตอะพอชพูดกลางๆว่า วงการฟุตบอลเนี่ย ใครที่มาคุมทีมฟุตบอลก็ยังต้องการที่จะคว้าชัยคือคุมทีมก็ต้องชนะ พอชยังรู้สึกงี้อยู่นะครับนั่นก็หมายความว่า เขาก็คงรอเวลาสำคัญที่จะกลับมาคุมทีมฟุตบอลอีกครั้งนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของโปเชตติโน่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้ากันนะครับวันนี้เนี่ย ดานิเอล เลวี่นะครับได้ออกมาปฏิเสธนะครับกองหน้าที่ยิงไป22ประตูในฤดูกาลที่แล้วก็คือแดนนี่อิงนะครับคือแดนนี่เลวี่นะครับได้รับแจ้งจากมูรินโญ่นะครับว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับสไตรเกอร์1คนนะครับซึ่งก็ชื่นชอบแดนนี่อิงนั่นแหละนะครับแต่ปรากฏว่าแดนนี่อิงเนี่ยยืนยันว่าเขาไม่ย้ายทีมนะครับ สเปอร์เนี่ยค่อนข้างผิดหวังนะครับที่อิงเนี่ยปฏิเสธการย้ายทีมนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยสเปอร์เองเนี่ยก็กำลังมองหาสไตรเกอร์นะครับแต่ว่าไม่ต้องไปหาแล้วล่ะแต่อาจจะรอเบลนะครับแล้วก็มีข่าวกับสไตรเกอร์คนอื่นอย่างอันเดียเบลตินะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์ เดอซรอสนะครับอเล็กซานเดอร์ซอรอสนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนน่ะแต่ท้ายสุดนะครับความเห็นของสโมสรสเปอร์เป็นอย่างนี้นะครับว่าการเซ็นสัญญาสไตรเกอร์ที่จะมาช่วยแฮร์รี่เคนเนี่ยแดนนี่อิงเองเนี่ยคงปฏิเสธสเปอร์เพราะว่าเขาคงไม่อยากร่วมงานกับโชเซ่มูรินโญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันก็ ลำบากเนาะการที่อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยจะต้องมาอยู่กับโชเซ่มูรินโญ่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่อาจจะรับอิงเองเนี่ยรับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับสเปอร์ยังคงต้องตามหาสไตรเกอร์อยู่นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะแจ้งข่าวร้ายเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็วันนี้นะครับนักเตะที่ชื่อว่าเจมี่โบเดนนะครับซึ่งเป็นนักเตะวัย19 ปีนะครับเล่นตำแหน่งกองกลาง ของสเปอร์นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ย ได้รับบาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บที่ หัวเข่านะครับเอ็นหัวเข่า ก็ได้รับบาดเจ็บในช่วงฝึกซ้อมที่ฮอสเปอร์เวย์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เจ้าที่ทางการแพทย์ของสเปอร์นะครับได้ระบุนะครับว่าเจ้าหนู ต้องใช้เวลาประมาณ8สัปดาห์หรือประมาณ2เดือนในการรักษาอาการบาดเจ็บ เอ็นหัวเข่าครั้งนี้นะครับก็จะพลาดการลงสนามกับการฝึกซ้อมให้กับสเปอร์ไป2เดือนเต็มๆนะครับโบเดนก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่ง เป็นอนาคตที่ดีของสเปอร์นะครับก็ตามนี้นะครับพักกันยาวๆเลยกลับมาน่าจะพฤศจิกาเลยนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับก็จัดให้กับแฟนสเปอร์เต็มอิ่มนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วล่ะนะครับผมดูเวลาละก็แน่นอนครับการมาของแกเรตเบลนะครับผมสรุปสั้นๆว่า Official อย่างเป็นทางการน่าจะเป็นช่วงวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอเนาะรอ Official ไม่อำลา เรอัลมาดริดด้วยนะ มาแบบมาขาดด้วย ค่าแรงจ่ายยังไงสเปอร์จ่ายค่าแรง 40% ครับมาดริดจ่าย 60% ครับ ส่วนเซลคิโอเลกรอนสเปอร์จ่ายให้ทั้งหมด25ล้านปอนด์นะครับมีสัญญาในการซื้อกลับในราคาประมาณ35ล้านปอนด์นะครับน่าจะประมาณปีหรือ2ปีถึงซื้อกลับได้เพราะว่าปีเดียวคงไม่ซื้อกลับหรอกเพราะว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆ เบลจะลงสนามได้ในอาจจะลงมากลับมาฝึกซ้อมแบบเพิ่มความฟิตในต้นเดือนหน้านะครับ ส่วนเลกิรอน ลงสนามให้สเปอร์ได้เลยนะครับก็วันนี้พรุ่งนี้รอดูกันว่าเซลคิโอเลกิรอนเนี่ยจะมีฟอร์มการเล่นเป็นยังไงนะครับก็หมดแล้วนะครับข่าวสเปอร์ในช่วงเย็นนี้ทั้งหมดก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ